โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ราชบุรี วันนี้จะมาทำการนำเสนอโครงการ สุขาดี มีความสุขกันค่ะ
ซึ่งโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงของเรานั้น มีห้องน้ำรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า ห้อง แบ่งเป็น สอง ประเภทดังนี้ ห้องน้ำชาย ยี่สิบหก ห้อง และเป็นโถปัสสาวะ สามสิบแปด โถ ห้องน้ำหญิง สี่สิบห้า ห้อง ซึ่งนักเรียนโรงเรียนเรานั้นได้ให้ความใส่ใจในการดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดี เพื่อให้ตรงกับหลักปฏิบัติ ห้า ส ดังนี้
สอแรกสะอาด โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงของเราได้คำนึงถึงความสะอาดภายในห้องน้ำ มีแสงสว่างส่องถึง และอีกทั้งยังไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคอีกด้วย
สอที่สอง สะดวก ห้องน้ำหญิงของเรานั้นได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนทุกคน มีจำนวนห้องน้ำและถังขยะที่เพียงพอ อีกทั้งยังมีตู้กดผ้าอนามัยอีกด้วย
สอที่สาม สบาย ตามนโยบายของโครงการสุขาดีมีความสุข ห้องน้ำของนักเรียนเรานั้นทั้งสะดวกและสบาย เพราะเรามีจำนวนห้องน้ำที่เพียงพอต่อนักเรียน เรามีระบบน้ำประปา ระบบไฟฟ้า ที่ยังสะอาดและยังปลอดภัยสำหรับตัวนักเรียนด้วยค่ะ
สอที่สี่ สุขลักษณะ จากพื้นที่บริเวณโดยรอบของห้องน้ำ ห้องน้ำชายของเรียนเราได้มีการใส่ใจ ดูแล และรักษา มีอากาศถ่ายเทอย่างสะดวก คงคุณภาพขั้นพื้นฐานของห้องน้ำ อย่างที่ควรจะได้รับ
สอที่ห้า สวยงาม ห้องน้ำของเราได้ตกแต่งภายนอกให้ดูสวยงาม และน่าเข้าใช้
เพราะโรงเรียนของเรามีสุขาที่ดี นักเรียนทุกคนจึงมีความสุขที่ได้เข้าห้องน้ำ
และพวกเรา
คณะกรรมการสภานักเรียน
คณะกรรมการสภานักเรียน
โรงเรียนรัตนาราษฎร์บำรุง
โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ